ห้ามไปนอนห้องผู้ชาย
ใช่ก็ ยังโชคดีว่า กบเป็นกระเทยอีกคนหนึ่ง
อ่า
ที่ ได้รับการอนุญาต
ครับ
ไปนอนห้องหน้างานควบคุมนอนได้นอนกับผู้ชายอะค่ะ
เออ
ใช่เพราะว่าช่วงหลังนี้กบได้อนุญาตได้ไปย้ายห้องจากห้องกระเทยสี่หนึ่งเนี่ยค่ะ
อ่า ครับ
ไปห้องหนึ่งหนึ่งละหนึ่งหนึ่ง
ห้องผู้ชาย
ห้องผู้ชายที่
มันเลยทีนี้
มันก็
เข้าทาง
มันก็ไม่ได้เข้าทาง
<laughs> พูดเลยมันก็โอเคขึ้นเพราะเราได้นอนกับแฟน
ไม่ได้นอนกับแฟนค่ะพี่
เอาไม่นอนกับแฟนด้วย
ใช่ใช่แยกกัน
นอกใจไหม
ไม่
ไม่นอกใจนะแสดงว่าเป็นคนจับมือไม่นอกใจโอ้โหเป็นคนรักแฟนนะ
แต่ก็ ห้องหน้างานเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะไม่เหมือนนักโทษทั่วไปนะคะ
ครับ
การ เข้าห้องการลงห้อง
ครับ
คนละเวลา
อ๋อ
ใช่ใช่
หน้าที่ลงก่อนไหม
ใช่เราอะอยู่ห้องหน้างาน
อ่า
เราจะลงก่อน
อ่า
หกโมงเช้าไม่ต่ำกว่าตีห้าครึ่งหกโมงเช้าเนี่ย
ครับ
standby เราต้อง